สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สร้างชิ้นงานครับที่ชื่อว่าตัวประคองสปริงนะครับ อันดับแรกก็เปิด SolidWorks ขึ้นมา ครับรอนานนิดนึงครับ อ่ะมาละ เข้าไปเลยครับ กด New เข้าไปปุ๊บ อ่ะ อันดับแรกก็ใช้คำสั่ง Sketch ครับ เลือกที่ Front Plane มาแล้ว ก็เสร็จปุ๊บก็เลือกที่ Line ครับ วาดไปตามแบบของตัวประคองสปริงในหนังสือนะครับ วาดไปโดยไม่ต้องคำนึงอะไรครับ ให้ได้รูปร่างเป็นพอครับ ครับ อ่าได้ละ อันดับต่อไปนะครับ ก็ กำหนด กำหนดเนี่ยครับ คลิกที่เส้นตรงนี้ครับ แล้วกด Ctrl ค้าง คลิกไปหกเส้นครับ ตามนี้เลยครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วเลือก relation ที่เรียกที่ชื่อว่า equal ครับ ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้ว ต่อมาเลือกที่เส้นนี้ครับ แล้วก็กด Ctrl ค้าง ชึบ เลือกคำสั่ง parallel ครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันครับ เลือกคำสั่ง parallel อ่า พอได้แล้ว เลือกที่เส้นนี้ครับ กด Ctrl ค้าง แล้วก็เลือกคำสั่ง relation ที่บอกว่า equal ครับ อ่ะ เสร็จแล้ว ได้รูปร่างของมันแล้วครับ อันดับต่อไปผมจะกำหนด dimension ของมันนะครับ เลือกที่ smart dimension ครับ กำหนดมา คลิกที่เส้นนี้ปุ๊บ อ่า ลากขนาดออกมา ให้ขนาดที่ สี่สิบ นะครับ อ่า ได้แล้ว ต่อมาเลือก ผมจะเลือกที่ตรงนี้นะครับ ให้ขนาดตรงนี้ ฟึบ อ่ะ เลือก เอาที่ ห้าสิบนะครับ มิลลิเมตร ตรงนี้ก็เช่นกัน ห้าสิบ มิลลิเมตร เช่นกันนะครับ ได้แล้ว ต่อมา กำหนดมุมองศาตรงนี้ครับ คลิกที่เส้นนี้ครับ คลิกไว้ มันจะมีตัวเลขขึ้นมา ไม่ต้องสนใจมันครับ ไปคลิกที่ตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง ปึ๊บ มันจะเป็นมุมออกมา ให้เรานะครับ คลิก เลือก เอ่อ เอามุม สี่ร้อยห้า ร้อยสี่สิบห้า องศานะครับ ฟึบ อ่า ได้แล้ว เสร็จแล้วครับ แล้วก็เลือกขนาดตรงนี้ทั้งหมด คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ เอาขนาดออกมา ฟึบ ร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ อ่า ได้แล้ว ผมก็ได้ชิ้นงานออกมาแล้วครับ ต่อไปทำการลบมุมตรงนี้ครับ โดย โดยเลือกที่คำสั่ง Sketch Fillet อ่า มาแล้ว คลิก เอาไปที่ อ้าว เปลี่ยนเป็นครับ เป็น R ที่ ห้า มิลลิเมตร แล้วก็คลิกไป ชี้เอาเมาส์ชี้ไปตรงนี้ครับ มันจะขึ้นเป็นลบมุมให้ครับ กดคลิก อ่า กด yes ทำเหมือนกัน สี่ มุมนะครับ ครับ เสร็จแล้ว ติ๊กถูกครับ อ่า เราจะได้ตัวนี้ออกมา ติ๊กถูกอีกทีหนึ่ง เลือกที่ Feature ครับ แล้วก็เลือกที่ Extrude ฟึบ ก็จะได้ตัวประคองสปริงออกมานะครับ ในแบบสามมิติ ต่อมากำหนดความกว้างของไอ้นี่นะครับ เอาสัก สี่สิบ ละกัน สี่สิบ มิลลิเมตร เลือกที่ สี่สิบ Enter อ่ะ เสร็จแล้วเราจะได้ชิ้นงานออกมานะครับ ติ๊กถูก ปึ๊บ ได้ชิ้นงานออกมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ ตัวประคองสปริง เสร็จแล้วกดเซฟครับโอเคครับ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับ ตัวประคองสปริง